ผมขออนุญาตใช้เป็น ไม้ สายข้าวนะครับ <laughs> แล้วค่อยล้างให้เพื่อนนะครับ ตอนเย็น อันนี้เพิ่นเอาไปสายข้าว ผมเอามาคนน้ำตาลนะครับ อันนี้จริงใช้ทัพพีคนก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้นี่ มันโหลเล็กครับ มันโหลเล็กครับ ก็ขออนุญาตใช้เป็นไม้คนแล้วกันนะครับ ให้มันเข้ากันในระดับหนึ่งก็พอครับ ไม่ต้องคนเยอะนะครับ โอเคครับ ทีนี้ เราคนได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ก็ทำยังไงต่อครับต่อไปผมก็จะใส่ผงแป้งสาโทลงไปเลยครับ คลิปนี้ทำให้ดูแบบ เรียบง่ายนะครับผม นี่ครับง่ายๆครับ อันนี้จริงก็ถ้าไม่ดูคลิปผมก็สามารถทำตามที่เขาแนะนำนี้ก็ได้นะครับ นี่ผมใส่ลงไปเลยนะครับ ผงแป้งสาโทนะครับ อันนี้สูตรที่1นะครับ กับ น้ำ5 ลิตรนะครับ นี่ครับ ทีนี้มีคนถามผมว่าหมักกี่วันครับผม ถ้ารีบจริงๆก็หมัก3วันนะครับ เอาไปทานได้เลยนะครับ3วัน ทานได้เลยนะครับ จะรสชาติจะ ยังไม่เป็นเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าจะได้ดีกรีแรงๆหรือว่าดีกรีแรงๆ ผมแนะนำสัก1สัปดาห์นะครับผมหรือว่าใครอยากแรงๆเหมือน40ดีกรีนี่ก็ประมาณ2สัปดาห์ครับผม รับรองว่า กินแล้วหงายหลังแน่นอนครับ ไม่แพ้กับ40ดีกรีเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ขออนุญาตคนนะครับ ขออนุญาตมนุษย์นะครับ ทีนี้ มนุษย์นะครับ มนุษย์ให้มันเข้ากันนะครับ คนคนคนนะครับ คนคน ตอนนี้นะครับ ทำยังไงก็ได้ครับ ให้มันเข้ากันนะครับ ให้ไอตัวผงแป้งสาโทนี่ลงมาอยู่ข้างล่างให้ได้นะครับ หรือจะปิดฝาเขย่าก็ได้นะครับ ถ้ามันไม่เข้ากันจริงๆผมสงสัยผมจะได้ปิดฝาเขย่านะครับ ทุกคน น่าจะได้ปิดฝาเขย่านะครับ แต่ต้องปิดให้แน่นนะครับ ปิดฝาเขย่าให้มันเข้ากันแน่นๆ แล้วค่อยคลายฝาออกนะครับ เวลาเราหมักเนี่ยเราอย่าปิดฝาแน่นนะครับ มันจะระเบิดนะครับ เพราะว่ามันมีแก๊สนะครับ มีแก๊สนะครับ อันนี้ในกรณีที่เราจะ ผมขออนุญาตปิดฝาแล้วเขย่าดีกว่านะครับ ทุกคน เขย่าตอนนี้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นแล้วอย่าไปเขย่าเยอะนะครับ ตะกอนมันจะขึ้นข้างบนนะครับ มันจะเป็นแก๊สเยอะครับผม นี่นะครับ ปิดฝาให้แน่นแล้วก็เขย่านะครับ ทีนี้ เขย่าก็ได้นะครับ นี่ครับ ไม่ต้องเขย่าแรงนะครับเขย่าให้มันเข้ากันในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหมักไว้มันก็จะละลายเองครับทุกคนไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ละลายครับ แล้วหมักไว้เนี่ยมันจะละลายเองนะครับ ตัวผงแป้งสาโทเนี่ยมันก็จะเข้ากับ น้ำที่เราใส่น้ำตาลนะครับ หรือใครกลัวแบบว่าน้ำตาลมันไม่ผสมกันก็ เทไปเทมานะครับ คนไปคนมา โอเคครับ ทีนี้ ทิ้งไว้กี่วันครับ ถ้ารีบจริงครับ ถ้าเอาจริงๆรีบๆจริงๆก็3 วันนะครับ ผม3 วันก็ทานได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ให้เราคลายออกนะครับ คลายฝาออกนะครับ ไม่ต้องปิดแน่นนะครับ เวลาเราหมักไว้นี่เอาหลวมๆไว้นะครับ เพราะว่า แก๊สมันจะดันขึ้นนะครับ อันนี้นะครับ โอเคครับ สาโทของเราก็ หมักไว้นะครับ ทีนี้ สักอาทิตย์หน้านะครับ ถ้าผมได้กลับมาสกลผมจะมาถ่ายให้ดูว่าหน้าตา สาโท1 สัปดาห์เป็นยังไงนะครับ ผมโอเคครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ผมคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะ มาหมักถังใหญ่นะครับ หมักสูตรที่2นะครับ คลิปต่อไปนะครับ ผมจะหมักถังใหญ่นะครับ ถังสูตรที่2นี่คือน้ำตาล3 โลนะครับ กับน้ำ10 ลิตรนะครับ ผม ถังนี้นะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ